แม่ค้าขาย
เรียกเข้ามาจ้าเรียกเข้ามาจ้า
แม่ค้าขายอะไรจ๊ะ
ไม่มีใครมาซื้อไม่มีใครมาซื้อกินเองอิ่มท้อง
แม่ค้าแม่ค้าขายแล้วไม่มีคนมาซื้อแม่ค้าต้องกินเอง แล้วแม่ค้าก็เลยอิ่มท้อง โอ้โห ขายของเยอะมากเลย ดูสิ มีซาลาเปา มีไข่ลวก มีไส้กรอก มีไก่ทอด มีติ่มซำ มี ขนมจีบ โอ้แม่ค้าเลยอิ่มเองเลย
อิ่มท้องจะแย่อยู่แล้ว
อิ่มท้องจะแย่อยู่แล้ว โอ้ยนะ
ลูกค้าจะซื้ออะไรจ๊ะ
เออลูกค้าอยากกินพิซซ่าค่ะ
ได้เลยจ้าจัดเต็ม
กินพิซซ่าแล้วก็ไอศครีมสตรอเบอรี่อีกหนึ่งนะคะ
โอเคจ้า
พิซซ่าหนึ่งชิ้นนะคะ โอ้โห ขอบคุณค่ะกี่บาทคะ
นี่ค่ะ เอาช้อนไปตาก
กี่กี่บาทคะเงียบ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 
เอาช้อนเอ้ยอย่าเพิ่งกินค่ะ
เงียบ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 
อย่าเพิ่งกินอันนี้ติดพลาสเตอร์แล้วก็ตักกินแล้วก็ตักกิน
เงียบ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 ค่ะ เงียบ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 
เอาไอติมรสนี้ไหมคะ
โอ้รสนี้มันจะเป็นรสนมเหรอคะ น่าจะอร่อยนะคะ
รส
ขอกินหน่อยนะคะ
รสอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
เงียบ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 ค่ะ
อิ่มแล้วยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
จะเอาอันนี้ไหมคะ
จ่ายตังค่ะ จ่ายตังค์จ่ายตังค่ะ
คุณลูกค้าขา
ขา
จะเอาอันนี้ไหมคะ
เอาค่ะ อันนี้มันเขาเรียกอะไรคะ เขาเรียกว่า
อันเรียกเป็น
เป็นอะไรคะบะหมี่
ลูกค้าก็ไม่รู้
บะหมี่หมูแดง แล้วก็มีอะไร
ข้าวต
ข้าวต้ม
้ม
ข้าวต้มกุ้ง
ข้าวต้มกุ้ง
และนี่ข้าวต้มอะไรเนี่ย
ข้าวต้มผักแหละ
อ๋อ ข้าวต้มผักค่ะลูก เอา
นี่คืออะไร
อันนี้เป็น บะหมี่ไหมคะ
บะหมี่
ค่ะ
และอันนี้ก็คืออะไร
มันเขาเรียกอะไรอะ เย็นตาโฟค่ะ
ปลาแซลมอ
เอาปลาแซลมอน
น
แซลมอนชอบกินกันนะคะ แซลมอนชอบกินค่ะลูก
โอเค มีสองอันเลยค่ะแถมให้สองอันแล้วก็แถมอันนี้ไปเลยไม่ต้องจ่ายตังค่ะ
ค่ะ ทำไมแม่ค้า
แถม
แม่ค้าใจดีจังเลย
แถมเยอะเลยไม่ต้องจ่ายตังค์เลยค่ะ
ทำไมแม่ค้าใจดี
ใจดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไปตักกิน
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะเอาไหนคะเลือกก่อนค่ะชี้มาเลยค่ะ
โอ้ โอ้ยอยากกินบะหมี่ค่ะ บะหมี่เกี๊ยวค่ะ
ทำไมไม่กินบะหมี่
บะหมี่หมูแดง นี่อันนี้บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงนะคะ มีพิซซ่าด้วยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะใส่ถุง
นะ ใส่ถุงค่ะ
เอาปลาแซลมอน
เอา แซลมอน แซลมอนด้วยนะคะ
และเอาอันนี้กลับบ้านไหมคะ
ถ้าติ่มซำเอากลับบ้านค่ะ อันนี้ห่อกลับบ้านใส่ถุงนะคะ กลับบ้านนะคะ
ค่ะ แถมปลาแซลมอนให้สองอันเลยค่ะ
โอ้ยแต่ปลาแซลมอนสองอันแล้วแม่ค่ะใจดีมาก โอเค
อ้า ยแซลมอนหล่น
ยิ้มหวานๆให้หน่อยไหมคะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ